สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพาเข้าครัวทำกุ้งอบวุ้นเส้นกันค่ะ ก่อนอื่นเราก็ไปเตรียมวัตถุดิบ แล้วก็ไปลงมือทำกันเลยค่ะ ไปค่ะ ค่ะเราก็จะมาหั่นเห็ดหอมแห้งกันนะคะ วันนี้เราเอาไปแช่น้ำให้นิ่มแล้วนะคะ เราก็จะมาหั่นเป็นชิ้นๆเลยค่ะ ค่ะเราก็จะมาเตรียมวัตถุดิบกันนะคะ ก็จะมีวุ้นเส้นที่เราแช่น้ำแล้วเราก็หั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็กุ้งสดนะคะ เราล้างทำความสะอาด แล้วก็ตัดที่หัวออกเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นหอมต้นหอมนะคะ เราหั่นเป็นท่อนๆเตรียมเอาไว้เลยค่ะ แล้วก็จะมีซีอิ๊วขาว นะคะ แล้วก็ จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นน้ำมันหอย นะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายรสดี แล้วก็เราใช้เป็นซีอิ๊วดำนะคะ หรือซีอิ๊วหวานก็ได้นะคะ แล้วก็น้ำมันงาค่ะ เพิ่มความหอมนะคะ แล้วก็จะเป็นขิงกระเทียมนะคะ เราก็ใช้ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็เห็ดหอมที่เราหั่นเอาไว้เมื่อกี้นี้นะคะ เนี่ยเรียบร้อยแล้วนะคะ ปริมาณก็เดี๋ยวแปะไว้ที่ใต้ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนะคะ ค่ะวัตถุดิบเราก็พร้อมแล้วค่ะ ไปลงมือทำเลยค่ะ เราก็จะมาผสมน้ำปรุงรสกันก่อนนะคะ ซีอิ๊วขาวแล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ต่อมาด้วยน้ำมันหอยค่ะ เราจะปรุงเครื่องปรุงไว้ที่ด้านนอกนะคะ แล้วก็ต่อมาซีอิ๊วดำค่ะ เพื่อเพิ่มสีสันของวุ้นเส้นเรานะคะ แล้วก็ผงปรุงรสกับน้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็น้ำมันงาค่ะ แล้วก็ผสมให้เข้ากันนะคะ ตอนนี้หอมน้ำมันงามากเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบ ดำน้อยก็ลดปริมาณของซีอิ๊วดำลงได้นะคะ ก็คนให้เข้ากันนะคะ ก็จะใส่น้ำลงไปหน่อยค่ะ เราจะใส่พริกไทยป่นลงไปนะคะ ประมาณ1ช้อนชานะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ เราก็จะได้น้ำซอส วุ้นเส้นเราแล้วค่ะนี่ค่ะ วุ้นเส้นใส่ลงไป ตามด้วย น้ำซอสที่เราเตรียมเอาไว้เมื่อกี้นี้นะคะแล้วก็เอาหมักไปลงไปค่ะ เราก็จะหมักแช่วุ้นเส้นไว้เลยนะคะ ต่อมาเราใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยนะคะเราจะผัดขิงกับกระเทียมนะคะ ให้หอมๆเลยค่ะ แล้วก็ต่อมาเราก็จะใส่เห็ดหอมลงไปค่ะ แล้วต่อมาเราก็จะใส่วุ้นเส้นที่เราแช่น้ำซอสไว้เมื่อกี้นี้นะคะเราก็จะเทใส่ลงไปเลยค่ะ เราก็จะเกลี่ยวุ้นเส้นให้เสมอกันนะคะแล้วเราก็ลดไฟลงมานะคะเราจะใช้ไฟ ที่อ่อนๆค่อนข้างปานกลางนะคะแล้วเราก็ปิดฝาหม้อเอาไว้ค่ะแล้วเราเดี๋ยวมาดูกันค่ะ ค่ะเราก็ คอย หมั่นคนเขานะคะเพื่อไม่ให้เขาติดใต้ก้นกระทะนะคะ เราก็จะอบเข้าไปแล้วก็ให้น้ำแห้งลงสักหน่อยนะคะ ตอนนี้วุ้นเส้นเราก็เริ่มใช้ได้แล้วนะคะเราก็จะเอากุ้งใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยใบต้นหอมค่ะถ้าใครมีต้นโอก็ใส่ใบต้นโอด้วยก็ได้นะคะวันนี้เราไม่มีใบต้นโอเราก็ใส่ต้นหอมแล้วเราก็ปิดฝาเอาไว้ค่ะเราก็อบต่อไปนะคะจนกุ้งสุกนะคะ แล้วก็คอยมาหมั่นคนที่ใต้ก้นกระทะนะคะ เราไม่ได้ใช้กระทะเทฟลอนนะคะ ก็จะมีติดบ้างนิดหน่อยนะคะ แล้วก็คอยเช็คดูค่ะ ตอนนี้ก็กุ้งเราก็เริ่มใช้ได้เลยนะคะ วุ้นเส้นเราก็ใช้ได้แล้วนะคะ ค่ะเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปด้วยนะคะ เราก็จะปิดไว้สัก2นาทีสัก5นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวออกมาใส่จาน แล้วก็มาทานด้วยกันค่ะ นี่ค่ะกุ้งอบวุ้นเส้นเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาค่ะเพื่อนๆเราก็มาทานด้วยกันค่ะ ค่ะคลิปวิดีโอนี้เราก็จะขอตัวขอลาไปทานกันก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ อย่าลืมฝากเป็นกำลังใจกด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบายทุกคนค่ะ